สวัสดีครับเพื่อนๆคนครับผมกลับมาพบกับอีกแล้วนะครับผมกับ tumrider นะครับผมวันนี้นะครับผมตั้มมีของรีวิวมาฝากนะครับผมนั่นก็คือตัวจับมือถือ Forza 350 นะครับผมหลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมตั้มไป ออกทริปนะครับผมไปทัวร์ วัดสังคมวัดผาตากเสื้อนะครับอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับผมก็ได้เกิดปัญหาการนำทางครับผมในการดู GPS ไม่มีเครื่องมือจับมือถือนั่นเองนะครับผมวันนี้ตั้มก็ได้ สั่งเจ้า ตัวจับมือถือนะครับผมของ Forza 350 นั่นเองนะครับผมมา 1 ตัวนะครับผมซึ่งตัวนี้ตั้มได้มาใน Lazada ในราคา 375 บาทนะครับผมไม่รวมค่าส่งนะครับผมซึ่งมันก็มีหลายแบรนด์ที่ใช้นะครับผมตั้มก็เลือกตัวนี้มานะครับเดี๋ยวมาดูมาแกะกล่องรีวิว unbox กันดีกว่านะครับผมว่า หน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับผมซึ่งตั้มนี้ตั้มก็สั่งมาใน Lazada นะครับผมว่าหลังจากที่ตั้มไปออกทริปครับเกิดปัญหาไม่มีตัวจับมือถือนั่นเองนะครับผมเพื่อจะเราจะดู GPS ดูแผนที่การนำทางนั่นเองนะครับผมเป็นปัญหามาก นี่คือเป็นอีกหนึ่ง item สำคัญ ของสาย touring ต้องมีนะครับผมนั่นก็คือที่จับมือถือนั่นเองนะครับผมของเจ้า Forza 350 นั่นเองนะครับผม มาดูกันนะครับผมว่าหน้าตามจะเป็นไงนี่แกะ unbox ให้ดูเลยนะครับผมว่าตั้มสั่งมายังไม่ได้แกะดูเลยครับผมมันก็มีหลายยี่ห้อนะครับผมที่หลายแบรนด์นะครับผมอันละ400-500ก็มีนะครับผมแต่ตัวนี้ ตั้มได้ราคาถูกมาครับผมในราคา350 บาทนะครับผมมาดูว่า สิ่งของด้านในกันนะครับผมเป็นยังไงนั่นเองนะครับผม นี่นะครับผมคือเป็นตัว จับมือถือเจ้า Forza 350 นั่นเองนะครับผมนี่ เป็นตัวของ Back Melo ถ้าตั้มอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผมนี่จะเป็นตัวนี้นะครับผมที่ตั้ม สั่งมาใน Lazada นะครับผม เป็นเหล็กแท้นะครับผมเป็นเหล็กแข็งแรงนะครับผมตัวนี้375 บาทตั้มสั่งมาใน Lazada นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวไปดูวิธีการติดตั้งนะครับผมว่ามันจะติดตั้งยากง่ายเพียงไหนนะครับผมว่าตั้มดูจากรายรีวิวแล้วแหละมันก็แกะออกมาติดตั้งง่ายๆนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะทนทานไปดูรีวิวการใช้งานด้วยนะครับผมว่ามันจะ รับมือถือที่หนักๆได้หรือเปล่านะครับผมตั้งของตั้มเป็นตัว iPhone ก็ถือว่ามีน้ำหนักมาก ชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะรับน้ำหนักได้มากแค่ไหนนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับผมวิธีการติดตั้งนะครับผมก็ง่ายๆเองนะครับผมเพียงเราถอดกระบะตัวเดิมนะครับผมถอดข้างหน้าตัวเดิมครับเป็นง่ายๆครับแค่เอาใช้นิ้วนะครับผมเขี่ยมาแก๊กเดียวนะครับผมเพราะมันก็จะออกแล้วเบาๆนะครับผมนี่ตั้มถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถอดง่ายๆใช้ง่ายๆเองเลยครับผมแล้วก็เราก็จะเอาตัวใหม่ที่เราซื้อมานั่นเองนะครับเป็นตัวนี้นั่นเองนะครับผมมา ประกอบใส่แค่นี้ครับ แค่สุบใส่แค่นี้มันก็ จะลงล็อกเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับนี่ได้ลงล็อกมาแล้วนะครับผมแล้วก็กดมันแน่น มันเป็นตัวกิ๊บล็อกเป็น ตัวกิ๊บล็อกเฉยๆนะครับผมนี่เสร็จแล้วนะครับผมก็ถือว่าแน่นหนาแข็งแรงนะครับผมเพราะว่าติดตั้งเรียบร้อยติดตั้งง่ายครับเพียงไม่ถึง1วินาที2วินาทีเองนะครับผมก็สามารถติดตั้งสำเร็จเรียบร้อยนะครับผมก็สามารถใช้งานได้แล้วครับเดี๋ยวไปดูรีวิวการใช้งานนะครับผมว่ามันจะทนทานมากแค่ไหนอาจจะหลุดบ้างหรือไม่หลุดบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูรีวิวกันเลยนะครับ ครับผมหลังจากที่เราติดตั้งนะครับมาดูการวิธีการใช้งานนั่นเองนะครับผมซึ่งวิธีการใช้งานก็เป็นง่ายๆนะครับผมเพียงแค่เราหมุนเกลียวล็อกตัวนี้มันออกนะครับผมออกหมุนออกให้มันได้ตามระยะของโทรศัพท์เรานั่นเองนะครับของมือถือเราแล้วก็เอามาเสียบใส่นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับผมนี่จะหมุนออกมาละ นี่ได้ระยะเราก็หมุนออกมากว้างๆเลยนะครับผมก็ถือว่านี่แล้วก็สอดใส่ เอามือถือของเราสอดใส่ได้เลยนั่นเองนะครับผมนี่ถือว่า จับถนัดโอเคอยู่นะครับผมดูครับแล้วก็หมุนให้มันเอียงครับ หมุนให้มันแน่นเองนะครับผม ถือว่าแน่นหนานั่นเองนะครับผมในการจับนะครับผม ถือว่าแน่นนะครับผมไม่ก้องแก้งนะครับผมในราคา350 บาทก็ถือว่า ระยะมันก็ได้อยู่นะครับผมในการ จับมือถือนั่นเองนะครับผม ครับผมมาดูการใช้งานรีวิวด้านหน้าดังกว่านะครับผม
ครับผมเดี๋ยวมาดูความเร็วที่ใช้กับระยะลมนะครับผมระยะทางครับว่าจะแน่นหนายึดธงมีตกไหมครับผม นี่นะครับผมนี่นะครับผมนี่คือการใช้งานจริงนะครับผม
ทางซ้าย
และนี่คือการใช้งานจริงนะเองนะครับผมก็ถือว่าแน่นหนาพอสมควรนะครับผมขนาดตั้มใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 80 100นะครับผมก็ยังไม่มีการสั่นไม่มีการตกนะครับผมว่าถือว่าของเขาดีมากนั่นเองนะครับผมในราคาที่ถูกเพียงแค่375 บาทนะครับผมจาก Lazada นั่นเองนะครับผมนี่คือการทดลองรีวิวการใช้งานจริงของ ที่เจ้าตัวจับมือถือของเจ้าตัว Forza350 นั่นเองนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับผมสนใจนะครับผมเข้าไปติดตามกดลิงก์ช็อปได้ที่ Lazada นั่นเองนะครับผมคลิปหน้าตั้มจะพาท่องเพื่อนไปท่องเที่ยวที่ไหนนั่นเองนะครับผมฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ตั้มด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ